ว่าไงฮะ
กล้วยอยู่เท่าไหร่เพื่อน
12ฮะ
48
12 12
ตกตกเหงือก
พี่เสียง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สั่นนะถ้าโกหกอ่ะ
เหมือน เสียงเขาเหมือน
เอ้ย
stream gamer เลยวะเสียงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงคุ้นๆมากเลยอะ
เหงือกสั่นนะบอกก่อนถ้าโกหกอ่ะ
เหมือน stream gamer เลยวะ
22 22
อะไรวะ
เสียงคุ้นๆเลยอ่ะ
22
เหมือนนัก stream อะไอ อ้าวเราไปกันหมดแล้วสิ
เฮ้ยไอ้นี่ปะ ใช่ไอ้นี่ปะ
เฮ้ยมีพี่ตัวนึงตัวนึง
เฮ้ยเหี้ยตึก มีตึก L
ว่าเรายิงหมดแล้วมั้งน่ะ
บนดาดฟ้านอกอะ
เฮ้ยกูว่าใช่ว่ะ
Marked a location.
มีนะอ้าวเหี้ยกูมาติดเสาอะขอโทษ ตึกแดงอะมีตัวนึง เฮ้ยไม่ใช่แค่ตึกแดงแล้วเพื่อน
ไหน
อยู่หน้าพี่เนี่ยมองตรง เออน่ะตรงระเบิดไฟอะ
ตรงระเบิดไฟ
ใช่
โอเคหมด
หมดเมืองวะพี่
เพื่อนเสียงคุ้นน่ะ เดี๋ยวนะ
ถ้ามาเพื่อเขาจะเป็นใคร พี่ก็
เอ้ยแต่มัน
stream อยู่ขอบคุณสำหรับ400,000คนดูครับ โหล
โอ้ไม่ใช่ละ
ขอบคุณพี่วอมากที่มากดติดตามฮะวอลิกโหล
หัวไหน
ค่ะ
วอลิก
มีอีกปะ
หัวแล้ว
วอไอจีวอครับ
มี มีอยู่ เดิน
พี่เป็นหนึ่งพี่เป็นใครเนี่ย
เดินอยู่เนี่ย
เข้าห้องบนเหรอ
ไม่ใช
เสียงอย่างคุ้นอะ
่
เดี๋ยว
จะไป
นึกก่อน
ไม่ได้ส่งเสียง
เฮ้ย เดี๋ยว กูว่าตานี้ไม่ได้ยิงคนแน่เลย
ไงเก็บหมดเมืองไม่อยากจะพูดเลย
ใครอ่ะ เราเหรอ
พี่เขาอะ
เออ
พูดแล้วอะไร ชื่ออะไรนะกล้วยใช่ไหม
ใช่ใช่โกยเรียกโกยก็ได้
กล้วยก็ได้ พี่มีแฟนยังครับ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว ทำไมเธอแต่ง
มัวแต่ปั่นเขาอะเราอะ
กล้วยไอ้กล้วย
ต้องน็อกเลยครับ
กล้วยเอ้ย
ต้องน็อกแล้วครับ
เดี๋ยวดู
เรื่องของมึง
ให้อยู่ ข้างล่างเหรอโอเค
โอเคครับ ไหนว่าพี่กล้วยว่าหมดแล้วไง
เอ้าไม่รู้
ตีใหม่
มียาไหม
ไม่ได้พี่เป๊ะไม่ได้พี่ต้องเป๊ะดิวะ
มียาไหม
อ้าวเฮียทิ้งทั้งหมดเอาวะ
ยืมยืม
พี่ไม่มียา
ยืมก่อนใจะเย็นดี
คืนมา เอ้า
เขาวิ่งไปโกดังสามหรือเปล่า
หนีเรียกกูกดใช้
ไม่แน่ใจ
ไปช่วยพี่กล้วยเขาได้แล้ว
อยู่ไหนอะ
พลอยหลุดเหรอ
ไอโหลดอยู่หน้าเนาะ
พี่กล้วยอ่ะ น้องไปช่วยพี่ มาเร็ว จะไปช่วยแน่เหรอ
อุ้ยเจ็บ เฮ้ย
เอ้า
น่าจะตามแล้ว
เอ้า
สวย
มึงอย่าซ้ำน้องกูไอสัตว์
สวย พี่จะต้องแล้วเร็ว
ใจเย็นใจเย็น
เร็วเร็ว
กูมากับพี่กล้วยเว้ย
เออให้มันรู้บ้าง
จักไหม กล้วยอ่ะฮะกล้วยที่แปลว่า
โอ้ยโฟสวย
กล้วยไหนอะ
กล้วย
กล้วย
โฟสีส้มป่ะเนี่ย
โอเคโอเค
สัตว์ เฮ้ยเต้นโชว์ดิ ไม่มีท่าเต้นเหรอ
แน่
เปิดไมค์ด่าดิ
เพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนอะ
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่ไกลอยู่ตรงไหนอะ
แล้วจะผม
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ตรงไหนอยู่เมืองไหน
อยู่พาราไดซ์
ใช่เปล่าพาราไดซ์
แล้วทำไมมาลงตรงนี้อ่ะ
ใช่ผมมาวิ่งมาจากพาราไดซ์
แล้วไปยิงเราทำไมเนี่ย
อ้าวทำไมไม่ขับรถมา
แล้วนายยิงเราทำไมเนี่ยนาย
อ้าว ไม่เจอรถ
นายยิงเราทำไมเนี่ยนาย
<laughs> เกือบลากแล้วผมเกือบลากแล้วนะเนี่ยชุดหมอเนี่ย
โอเคโอเค
นายยิงเราทำไมนายนิสัยไม่ดีเลย
เฮ้ย โอ้โห ไปแล้ว
เออ อยู่พาราไดซ์อะเพื่อนเขาอะ ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอก
อุ้ย
อืมพี่ตกใจหมด
เหี้ย พี่โปเปล่าวะ M762 ระยะเนี่ย
เฮ้ยวงแค่นี้24คนเลยเหรอวะ
โปไหม
อ้าวไอ้ตั้มคุยกับเมียได้เลย
ตามเอ้ย เกมแล้ว
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะเออ
หลงดีใจอยู่เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
คุยกับ คุยกับเมียคนไหนเนี่ย
ผมเกมแป๊บนึงนะ
อ้าวกูว่าแล้ว
ว่าแล้ว พี่กล้วยนำเลยพี่
ไปเลยครับไปเลย นะตามดีกว่า
เฮ้ยเสียงคุ้นๆอะเสียง
ไปก็ได้
ขอตามดีกว่า
คุ้นๆอะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อได้ได้ ตามน้องผมไปเบอร์ซี่ อันนี้อดีตคอนนะฮะ คอนเอา RV ไม่ใช่พับจีแล้ว
คอนเทนเนอร์เหรอ
RV ครับ
นี่เสียงเออเสียงคล้ายๆซันพี่ซันเลยอะ พี่เคจำได้ปะ
ไม่รู้จักซันไหน
SuN12 อะเหรอ
ซันที่พี่เออ
ซานแบร์
แล้วมันไม่ใช่แล้วไอ้ซัน
ซันโวนะสปอนเซอร์มันเนี่ย
จ้า
ไอพี่ปะเนี่ยเสียงโคตรใช่อ่ะ
ปฏิทินซันโว ใช่เหรอ ใช่เขาจะมาเล่นอะไรอย่างนี้ดูดิชุดก็ไม่ใส่เขาไม่มี skin อะไรเลย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวปลอมไหมเออ
ตัวปลอม สวัสดีคนดูโชว์ดิพี่
สวัสดีไงฮะ
ดู
แล้ว
สวัสดียังไง
เสียงแม่
กลัว
งผมขอลูกกระเดือกพี่ได้ไหม
เสียงมันใช่อ่ะ เสียงหล่อ
เสียงแบบเนี้ยโหสาวติดเติมเลยนะ
โอ้
ลูกกระเดือกแหลมแน่เลยว่ะ
<laughs>
ใช่ไหมเวลากลืนน้ำทีก็ลูกกระเดือกวิ่งขึ้นลงแบบลูกสูบอ่ะ
อันนี้เราจะแชมป์แบบไร้สกอร์คิว อ้าวไอ้ตั้มเกมเรียบร้อยพอเกมกูก็เกม
ทำไม ลูกกระเดือกแหลมมันเสียงยังไงอะ
หรือไม่ใช่
เสียงมันก็จะ
แล้วอะไรแข็งอ่ะ
คอแข็งไง
อ๋อ
เราจะไม่ ลงว่า18บวกกันนะคอยชอบน้ำที่เรื่องอย่างนี้
ไม่ใช่ครับพี่ ไปตามเกมแล้วหนึ่งต่อไปก็จะเป็นหนูแล้วก็จะเป็นพี่เค
เฮ้ยพี่ไม่เกมมีวันเกม
ว่านี่สิเกม
พี่โสดมานานแล้ว
โสดมา10 ปีแล้วใช่ปะ
ใช่ พี่ซันเลี้ยงลูกอยู่เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็ก เอ้ากูเรียกพี่ซันเฉยกล้วย
เห็นแล้วพี่ยังคิดเลยโห
พี่ไม่รู้จักจริงๆพวก stream PUBG ไม่รู้จักสักคนรู้จักแต่
ที่พี่เล่นกันสามคนแล้วไอ้บาสมันเจอแล้วมันยิงพี่ซันอ่ะ
วอลเล็ก
ใช่ป่าวะ
อ๋อจำได้ละจำได้ละ
นั่นแหละเออ
ที่ยิงพี่น็อกกันนะ
เสียงเหมือน เออเสียงเหมือนคนนั้นนั่นแหละหนูว่าใช่เหรอพี่
ถ้า เขาจำเราได้เขาคงจะด่าแล้วตอนนี้
หรือว่าเขาก็
ที่บ้าน
stream อยู่หรือเปล่า
หมู่บ้านข้างพาราไดซ์อะนะ
หนูว่าใช่โอ้ จำไม่ผิดหรอกเออเห็นนะ
ใช่ หมู่บ้านข้างพาราไดซ์อะ
กิฟแดงไปไหน
ไหนคิดแดง
มีไหมอ่ะอยากได้มากเลย ไม่อยากเอากิฟนี้เลยวะ
อะไรวะนี่
ยังไงฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โอ้ยแคม
บูทบูทบูท
ก็บอกแล้วไอ้มันบอกว่าเพื่อนมันอยู่พาราไดซ์
กดดังนี่หว่าใช่ปะใช่
กล้วยสัตว์ M762 ไปที
อยากได้M4 น้ำแข็งวะพี่เขามีแล้ว พี่เคมีเรา
Watch out!
เราสู้กันอยู่สองคน
คำออกไปได้
สัตว์
อืมอืมโอ้โห
คนถูกว่า
เออ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่ได้เลยมุมนี้ไม่ได้เลย
ยิงกันมันไม่ดูหลังเลยนะ หลังเข้าแล้ว
ฮะหลังนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ พี่ดูให้แล้วกัน
หนูยังไม่เห็นฝั่งกันนู้นเลย เออยังไงมันก็ต้องว่ายน้ำมานี่หว่า
อืม รอดูวงอะฮะตายละ
อ้าวตายหมดแล้วเหรอ
ต้องเหลือตีหนึ่ง
อ๋อยัง
เฮ้ยเนียนอยู่นอนอยู่
อืมโดนสามนัดหัวนัดหนึ่ง
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย
Marked a location.
โดนสองนัด
เรือเนาะขวามีนะ
Marked a location.
อืมสมองอีกละ วงเขายังอยู่ได้อะ
ขวาไม่เคลียร์นะ
ไปดูขวาดีกว่า
ขวาเยอะสองสามตัว
เดี๋ยวตั้มช่วยนะ อ้อมกันนะอ้อมกันนะ อุ้ย เดี๋ยวนะ
ไปไม่ได้หรอกมันไม่อยู่ มันมีอ้อมมาทางนี้ตัว หนึ่ง
Enemies ahead!
อ้อมมาทางซ้ายนู่นน่ะบ้านนู้นน่ะ
Enemies ahead!
นั่นไงมันยิงกูแล้ว บ้าน
แล้วใครเขาขอเป็นสามชาติวะนะ
น็อกน็อกตัว AKS น็อก
หืมสไน มาใหม่ดิ
พี่ยิงทะลุต้นไม้ได้ไง
แต่เราไม่มี
ตรงไหนอีกอะ
เจ็ดเคคมสัสๆเลย
อีกตัวหนึ่งไปแล้วยังนี้
มันอยู่ไหนนะพี่ ตัวเนี้ย
แถวเนี้ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
Enemies ahead!
โอเค
หินหลังหิน
อืมตรงนั้นน่าจะชุบกันได้หรอ ยิงคมพอกระเดือกแหลม
ไม่มียาแล้วอ่ะ
โอเคพี่เช็คขอบคุณ
ไม่มีสโมกด้วย
ก็พี่ก็ไม่มีแล้วน้อง
มันมีคนอยู่บนเขานะครับ
前方に敵がいるよ。
หลังแฟร์ฮะ ฝั่งตรงข้ามอะตรงบุตรอะสองคน
หืม
ยิงจังไอ้สัตว์ ไม่มีสไนด้วยนี่หว่า
อืมขอโทษ
ตั้มเล่นมุมนอกอ่ะพี่ช่วยยิงได้
ผมว่าฝั่งตรงข้ามเขาได้ปืนดีมาแน่เลย ฮะ
เขายิงมา
ไหนอะ
ทางบูธหมดยังอะพี่
ยังฮะน่าจะหาทางมาอยู่อะ
เวรละ
ดำน้ำมาหรือเปล่าระวังด้วยนะ
ผมเห็นอะไรแว๊บๆนู่นพี่จริงด้วย ตรงนั้นนะ
ขี่สปีดโบ๊ทอะตั้ม มันขี่เรือ
มีอีกนะในน้ำอ่ะ น่าจะตาย ในน้ำน่าจะไม่รอด
โอ้โห สุดยอดว่ะ
อืม แล้วหนึ่งตี้เหรอ
เขาไอ้นู่นโอ้ ว่า
เหี้ยตอนไหนไม่ได้ไหนเนี่ย ไม่มียาแล้ววะ
มันซ้ำผมฆ่ามันเร็วมันซ้ำผมแล้ว
<laughs> โดนลากเหรอ
โหเห็นสกอร์คิวกูแล้วจะตกใจ
ศพผมมีนะยา
วิ่งเข้าบ้านตัวหนึ่งอะ เจ็บ
Enemies ahead! Enemies ahead!
มันเข้าไปชุบอยู่แน่เลย
ชุบอยู่ฮะ
ใช่ใช่มันเจ็บอยู่โอ้นึกว่าพี่เขายิงเนาะ
เฮ้ย วิ่งมาชุบวิ่งมาชุบ
ตั้น
น็อกคนละตัวฮะ หน้าผมหน้าผม
ช่วยอยู่พี่ อยู่ไหนวะ
เหลือสองคนนี่คนละตี้นะ
โอ้ยมีอีกพี่
โอเค
โอเค
โอ้โห แล้วแบบสกอร์คิวจ้า
<laughs>
ตามเกมเฉย
หนูก็จะเกมแล้วจ้า ไลฟ์ไปยิกเลย โอ้โห ชีวิตน่าสงสารว่ะ
อืม เฉลยอะไรอะ